ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรที่เคารพรักของผม ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้ผมมีพามาเบิงผมปลูก ผักบุ้งแก้วนะครับ ในแปลงนานะครับ ผมสละแปลงนาอยู่ประมาณ2แปลงน้อยๆนะครับบ่ใหญ่นี่ครับ ตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ อันนี้ผักบุ้งแก้วนะครับเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง พันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์ แบบว่า ยอดเขาจะอวบกว่านะครับ ใหญ่ นะครับพี่น้อง จะใหญ่ป้องสั้นแล้วก็นี่สำหรับแกงเทโพ นะครับ ผมปลูกช่วงประมาณ ตัวนี้ก็ได้ประมาณเดือนกว่าครับจะ2 เดือนนะครับตัวนี้พอดี เราต้องปลูกตั้งแต่ทั้งวันมีน้ำนะครับ ให้ดินพอสุ่มๆนะครับ นี่ผมใส่หยอดเดียว เอามาเราก็ทำ ห่างระยะห่างก็ประมาณ50 คูณ 50นะครับ ระยะห่าง50 50มันระยะห่าง50แล้วกว้าง อันนี้ผมกว้างประมาณ2 เมตรนะครับ ระยะห่าง2 เมตรระหว่างแถวนะครับ ตอนนี้เริ่มมีน้ำมาแล้วครับ นี่ผมจะให้ดูนะครับ ผมปลูกไว้2แป้งเดี๋ยวผม ให้ดู แป้งนี่แล้วก็ให้ไปดูอีกแป้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บไปมื้อเช้านี่ครับ เริ่มเก็บไปมื้อเช้าตอนนี้ก็เราก็เริ่มแต่งยอดนะครับ แต่งยอดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ถ้าใครสนใจอยากจะปลูกก็บ่ยากนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟใน YouTube มีเยอะนะครับ แต่นี่ผมก็ได้พันธุ์มาจากท่านกำนันจิรพรท่านไหมานะครับ ผมก็เลยเอามาขยาย ก็เอามาบ่หลาย ผมก็เอามาขยาย ผมปลูก แบบต้นเดียวนะครับ แบบต้นเดียวนะครับ ให้ ช่วงปลูกใหม่ๆนะครับบ่ต้องเอาน้ำใส่นะครับถ้ามันแห้งเราก็ตักน้ำรดก็ได้หรือว่า เอาใส่ ถังฉีดยานี่ฉีดน้ำนะครับ ให้มันแตกหากให้มันติดหากดีๆก่อนครับ อยู่ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเรารู้ว่า มันนั่นแหละเราถ้ามีน้ำระบบน้ำหยดนี่ก็สิดีนะครับ ใหม่ๆนะครับให้มันแตกเป็นพุ่ม ระยะพุ่มให้มันใหญ่ก่อนครับ จากหนึ่งยอดเนี่ยเขาก็มาตัดแต่งนะครับ ให้มันยาวประมาณสัก1 ศอกหรือว่า คืบกว่าๆก็ได้เขามาตัดยอดให้มันแตกใหม่อีกครับ มันก็จะแตกใหม่นะครับพี่น้อง อันนี้สำหรับสวนผมที่ผมทำนะครับ อันนี้เขาจะแตกเยอะครับ เพราะว่าผมแต่ง คือตัดกลับไปนะครับ เราก็นับ1 2 3 4นะครับดูระยะการแตกยอดของเขานะครับ เขาจะแตกออกมาเป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 แล้วก็เป็น 10 นะครับ ก็จะแตกออกมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้ามันมีน้ำ เราก็เอาน้ำใส่เลยครับ แต่ของผมนี่เป็นระบบน้ำฝนนะครับ มันก็จะยากการรักษานี่ ผมเพิ่งให้แม่บ้านผมเอาหญ้าออกไปอยู่ประมาณบ่ถึงอาทิตย์นะครับ แล้วนี่พอดีฝนก็ตกลงมาให้นะครับ ก็เริ่มจะดีขึ้น แต่ว่ามันบ่ทันแตกพุ่มปานใด พอดีน้ำมาก่อนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง ถ้าคนใดสนใจอยากจะปลูกก็ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าเรามันเป็นรายได้เสริมของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็อยู่บ่ไกลกันนะครับ อีกแปลงนั้นก็เขาจะแตกพุ่มใหญ่แล้วตัวนั้น เพราะผมปลูกก่อนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมก็เก็บขายให้เรื่อยๆครับ ก็บ่หลาย เทื่อละ 5 กำ เทื่อละ 10 กำนี่ผมขยายแบบว่าผมจะแต่งยอดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ การทำนาเราบ่ต้องทำนาอย่างเดียวครับ เราต้องมีหารายได้เสริมนะครับ อย่างของผมนี่ผมต้องหารายได้เสริมตลอดนะครับ เพราะว่าผมบ่มีรายได้จากทางอื่นเนาะ ลูกเต้าก็บ่ได้ส่งมาให้นะครับ ผมก็ใช้ของในฮั้วในสวนนี่แหละครับ ในไร่ในนานี่แหละครับ แบบว่ารายได้ที่เราหามาตรงนี้ครับ บ่หลายครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูแปลงนี่นะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ น้ำจะเต็มคลองไส้ไก่ ก็ผมวางท่อแล้วมันจะไหลลงไป นี่อีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็สั้นแต่ก็ส่ำกันนะครับ แต่มันจะสั้นกว่า นี่ครับ แปลงนี้ก็ออกหนาแล้ว ตัวนี้แตกพุ่มเยอะ ตัวนี้ก็เริ่มขายได้หลายบาทแล้วครับ ตัวนี้ นี่ครับ อีกสัก 2 วันผมก็จะเก็บแปลงนี้อีกนะครับ แปลงนี้หนาแล้วครับ นี่ผม แม่บ้านเพิ่น ผมแต่เอาหญ้าออกได้ 3 มื้อนะครับ 4 มื้อกับมื้อนี้นะครับ แล้วผมก็เอาฝุ่นลง เอาปุ๋ยลงก็เริ่มเขียวขึ้นมาครับ นี่จากการแตกกอเนี่ยเขาจะแตกได้ติดกันหมดแล้วครับ พี่น้อง ติดแล้ว นี่ครับ แปลงนี้ ยอดเขาจะอวบแล้วก็ คือปล้องเขาจะยาวกว่านิดหนึ่งนะครับ ยาวกว่าทับขุนนิดหนึ่ง แต่ก็กรอบอร่อยครับ ผัดนะครับ พี่น้อง ผัด อร่อยมากๆครับ ต้ม แกงทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดนะครับพี่น้อง อันนี้แปลงนี้ก็เยอะนะครับ ตัวนี้ถ้ามันออกเต็มที่อยู่ประมาณ ถ้าเก็บจริงๆก็อยู่ประมาณ 300 ถึง 400 บาทนะครับพี่น้อง ในคลองก็เต็มอยู่เนี่ย ตัวนี้ผมยีทำความสะอาดอยู่ตัวนี้ ครับ ตัวนี้รอ เดี๋ยวผมห่อฝรั่งเสร็จแล้วผมก็จะมาหรือออก ตัวนี้เป็นสโหนนะครับ ออกดอกไว้แล้วครับ ตัวนี้ผมจะเอาขึ้นทำปุ๋ยนะครับ ทำปุ๋ยหมัก นี่ครับ สวยๆนะครับ พี่น้อง ถ้าสนใจอยากจะปลูกก็ทักทายกันมาหรือมาเอาพันธุ์ก็ได้ ผมจะให้ฟรีนะครับ หรือว่าท่านกำนันจิรพรท่านก็ให้ฟรีนะครับ ตัวนี้ผมได้มา ผมปลูกมาประมาณ 2 ปีนะครับ ตัวนี้เราต้องปลูกปีต่อปีนะครับ พี่น้อง เพราะว่าผักบุ้งเนี่ยมันถึงเวลามันจะออกดอกนะครับ ออกดอกนะครับ เป็นลูก เป็นหน่วย หอยง่ายไปเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็อีก 2 วันจะเก็บยอดนะครับ ตอนนี้ยอดเขายังว่านยาวนะครับ เพื่อลูกค้านั้นบ่ต้องถามหาแล้วครับ เราก็บ่ต้องถามว่าจะไปขายหม่องใด ห้ามถามนะครับ ตัวนี้ ขอให้พี่น้องปลูกก่อนนะครับ ครับ ปลูกก่อนนะครับ ในนี่ก็มีปลา มีแหนแดงนะครับ ผมแหนแดงเนี่ยผมก็เอามาปล่อยนะครับ เริ่มเกิดแล้วครับ นี่เอาหญ้าออกก็เริ่ม เขาก็เริ่มเกิดนะครับ ก็ภาพก็บ่ค่อยนิ่งปานใด ผมก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง เพราะว่าหัดใหม่นะครับ <laughs> อ่ะ ถ้าจังใดครับพี่น้อง ถ้าจังใดก็ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็สิให้เบิ่งไปเรื่อย อันนี้แหนแดงนะครับ เริ่มหนาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะได้ซ่อนออกนะครับ เอาออกไปปล่อยทางอื่นอีกแล้ว ผมก็เอาขึ้นมาทำปุ๋ยนะครับ แล้วก็เอาไปให้ปลากินนะครับ ตัวนี้แหนแดงนี่ครับ มันมีคุณประโยชน์มากๆนะครับ เอาไปปล่อยใส่หม่องใด ข้าวก็สิงามนะครับ พืชผักก็สิงาม นี่ครับ ผมเอามาตากแห้งแล้ว ผมก็เอามาผสมทำปุ๋ยหมักนะครับ ผสมปลูกต้นไม้ต้นไร ปลูกนั่นปลูกนี่เลยครับ เอาไปปกใส่โคนต้นไม้งามครับ นี่แหนแดงเริ่มออกแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกแฮงครับ พอดีน้ำเริ่มเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ผักบุ้งนะครับ น้ำไหลก็ไม่มีปัญหาเนาะ นี่แหละครับพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนะครับ การที่เราจะเป็นชาวนา เฮาเฮ็ดจั่งใดอยู่รอดได้นะครับ บ่แม่นแต่ทำนาอย่างเดียว ทำแล้ว บ่มีน้ำนะครับน้ำต้นปีนะต้นหัวปีนี่ครับพี่น้อง พากันเทปล่อยถิ่มเบิดผลสุดท้าย เขาเอาน้ำใส่ข้าวก็บ่มีนะแล้วก็มาจ่มว่าบ่มีน้ำใส่ข้าว นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บกักน้ำไว้นะครับ แต่ของผมนี่โชคดีมากๆนะครับที่เพิ่น ได้มาได้มีโครงการดีๆแล้วก็ได้มาจกไว้ผม2 ปีที่ผ่านมา เอาครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ขอขอบคุณมากๆที่ช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้นะครับ พี่น้อง ยังไงผมก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ